มาถึงนะครับให้เรามาโหลดโปรแกรมนี้ก่อนนะครับ มันจะอยู่ใน GitHub ของคนที่ชื่อ Keljin นะครับ ก็ลองดูนะครับว่าอันไหนเป็นอันล่าสุดก็โหลดอันนั้นนะครับ อันนี้พอเราคลิกตรงนี้ปุ๊บมันก็จะดาวน์โหลดลงมาเลยนะครับ พอดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ ก็ให้ install นะครับ แล้วเราก็จะได้โปรแกรม Soundboard มานะครับ โปรแกรม Soundboard เนี่ยตอนแรกมาถึงก็จะไม่มีอะไรเลยแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเตรียม Sound Effect กันก่อนนะครับ ถ้าใครมี Sound Effect พร้อมอยู่แล้วให้skip ข้ามไปได้เลยนะครับ วิธีการดาวน์โหลด Sound Effect นี้ก็จะมีหลายวิธีนะครับ อย่างแรกก็จะเป็นเว็บชื่อ myinstants.com นะครับ ก็ลองกดดูนะครับว่าชอบเพลงไหนนะครับ
ก็เพราะมันโง่ก็เหมือนมึงกำลังดูเนี่ยมึงก็โง่ไอ้
อย่างเว็บ myinstants นี้ก็จะเป็นเว็บที่เอาไว้ดาวน์โหลด Sound Effect ได้นะครับ ลองคลิกดูนะครับว่าเสียงที่เราอยากได้เนี่ยมีเสียงอะไรบ้าง ลองคลิกดูนะครับ เสียงก็จะออกมา แล้วก็ถ้าเราต้องการดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ ก็ลองกดดูได้นะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลด MP3 นะครับ มันก็จะดาวน์โหลด MP3 มาให้เรา อีกวิธีการหนึ่งในการทำ Sound Effect นะครับ ยกตัวอย่างเช่น อันนี้จะเป็นเสียง Sound Effect ที่เขาทำไว้ให้เรานะครับ ถ้าเราต้องการวิดีโอนี้นะครับ ให้มาที่ลิงก์ข้างบนตรงนี้นะครับ เติม pp ไปข้างหลังคำว่า YouTube นะครับ หลังจากนั้นกด enter แล้วเราก็สามารถดาวน์โหลดอันเนี้ยมาเป็นวิดีโอคลิปเราได้นะครับ อันนี้ผมดาวน์โหลดแค่ 360 ก็พอ เพราะว่าเราต้องการแค่เสียงของมันนะครับ พอเราได้วิดีโอของเรามาแล้วนะครับ ก็สามารถเอามาตัดเอาเฉพาะเสียงส่วนที่เราต้องการได้ อันนี้ผมจะใช้ Premiere Pro ในการตัดนะครับ เราจะตัดเฉพาะส่วนที่เราต้องการออกมา ก็ลากไฟล์อันนี้นะครับ เข้ามาในโปรเจกต์นะครับ แล้วก็ลากมันลงไทม์ไลน์นะครับ ให้ลองเลื่อนไปตรงส่วนที่เราต้องการนะครับ ให้เลือกตอนต้นของส่วนที่เราต้องการนะครับ กด I ตอนปลายนะครับ แล้วก็กด O หลังจากนั้นนะครับ ให้มาที่ไฟล์นะครับ Export แล้วก็ Media ผมจะเลือกนามสกุลของไฟล์ให้เป็นแบบ MP3 นะครับ ซึ่งก็จะเป็นแค่เสียงนะครับ ในส่วนนี้เนี่ย ไอ้สีเทาๆเนี่ยจะเป็นส่วนที่เรา mark ไว้เมื่อกี้นะครับ ก็คือเราจะ export เสียงแค่ส่วนนั้นออกมาเท่านั้น ถ้าเราหาไฟล์ที่ export ไม่เจอนะครับ ให้มาดูตรง output name ตรงนี้นะครับ ลองคลิกดู แล้วมันก็จะบอกว่าอยู่ในไหนนะครับ หลังจากนั้นกด export นะครับ มันไม่น่าจะใช้เวลานาน อันนี้ก็จะเป็นเสียงที่เรา export มาเมื่อกี้นะครับ พอเราได้เสียง sound effect แล้วเนี่ย เราก็มาที่โปรแกรมนะครับ แล้วก็กด add ตรงนี้นะครับ add sound หลังจากนั้นลองตั้งชื่อนะครับ แล้วก็เลือกไฟล์ หลังจากนั้นนะครับ ให้มากดที่ 3 จุดตรงนี้นะครับ แล้วก็พอมันขึ้นว่า press keys you want to bind นะครับ ก็กดปุ่มที่เราต้องการผูกเสียงนี้กับปุ่มนั้นนะครับ อันนี้ผมจะให้เป็นกดเบอร์1นะ หลังจากนั้นก็เพิ่มเสียงอื่นๆได้นะครับ พอเรากดเบอร์1ปุ๊บ ก็จะมีเสียง พอกดเบอร์2ก็จะมีเสียงแบบนี้ อย่างเช่นเวลาที่เราพูดอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราต้องการตบมุกเราก็แบบ นี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ วิธีการทำ soundboard ที่อยู่บน Keyboard นะครับ อีกวิธีหนึ่งก็จะเป็นวิธีที่ง่ายกว่านี้นะครับ ผมจะใช้ Sound Effect DJ นะครับ จะทำการต่อ iPad กับ ApowerSoft นะครับ อันนี้ก็เคยสอนไปแล้วในอีกคลิปหนึ่งนะครับ ถ้ายังไงลองไปดูได้นะครับ ก็พอกดขึ้นมานะครับ เวลาที่เรากดเสียงใน iPad เนี่ย เสียงก็จะออกมาในคอมพิวเตอร์ด้วย แล้วเวลาที่เราใช้ OBS อัดเนี่ย มันก็จะอัดเสียงของเดสก์ท็อปไปด้วย อันนี้ก็จะเป็น soundboard ที่เขาเตรียมไว้ให้เราแล้วนะครับ ก็อาจจะไม่ได้ customize เท่ากับอันที่เราทำเองนะครับ แต่ก็จะเหมาะสำหรับคนที่แบบไม่อยากโหลดโปรแกรมมีแค่ iPad อย่างเงี้ย ก็ต่อ iPad กับคอมแล้วก็สามารถใช้ได้เลย อย่างเช่นเวลาที่เราจะพูดอย่างเงี้ยเราก็สามารถเปิดโปรแกรมอื่นมา หรือว่าเปิดวิดีโอ React อะไรขึ้นมาอย่างนี้ก็ได้ แล้วเราก็สามารถกดโจ๊กไปได้ เล่นมุกเสี่ยวอะไรอย่างเงี้ย
Oh no!
ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็เท่านี้นะครับ ถ้ายังไงเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ